สวัสดีครับทุกคนเราก็อยู่ใน map รางตานะครับผมหรือเนตเร็วนั่นเองนะครับเนตเร็วใช่ไหมพูดถูกเนาะเดี๋ยวนะผมก็เพิ่งอัปเดตนะผมก็วันนี้นะ ตอนไหนผมไม่รู้เลยแต่ว่าอัปเดตวันนี้นะครับ วันที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยววันที่29นะผมวันเสาร์นะ คลิปนี้ก็อาจตั้งแต่วันนี้เลยนะทุกคนไม่รู้จะออกตอนไหนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็แค่มาสำรวจอัปเดตนะผม อัปเดตคร่าวๆนะอัปเดตเล็กแหละมันไม่ได้ใหญ่มากเนาะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคลิปนี้ก็จะมีอัปเดตดูอัปเดตได้นิดหน่อยนะทุกคนนะก็ ผมตายนะครับมันยากมากเลยนะโหมดนี้ เขียนว่า hardcore นะทุกคนใช่ไหมพูดถูกหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นสีแดงเนาะ ก็อาจจะ hardcore นะประมาณนี้ นะผมเดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะเดี๋ยวสร้างที่กำบังแบบ นี้นะผมไป ใครที่มาใหม่ก็ขอคนละหนึ่งติดตามนะผมแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะ โอเคนะผมใครดูจนจบก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมเดี๋ยวไปละ นะครับก็ รู้สึกว่า hardcore จะ rate drop ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็มาที่บ้านนะผมก็มีซอมบี้อยู่ประมาณหลายตัวนะ มี4ตัวมั้งหรือ5ตัวนี่แหละ นะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็ฆ่าไปนะรู้สึกว่า hardcore มันจะถึกขึ้นหรือเปล่าหรือว่า skill ชีวิตรอดโดน nerf ก็ไม่รู้นะ หรือว่าขวานจะโดน nerf อีกก็ไม่รู้ แล้วก็มีตัวเกาะนะผมก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวบอกคร่าวๆก็คือ ลูกกระสุนก็ยิงแถวเกาะไม่ได้นะผมต้องยิงประมาณขาหรือแขนนะครับผม ไม่ได้ขาหรือมือมันนะครับผม แถวมือนะที่ไม่มีส่วนเกาะใส่นะ ส่วนคอก็ยิงไม่ได้ผมติดเหล็กเหมือนเดิมนะ นี่ตะเกียงก็หล่นนะไม่รู้ ว่าทำไมเราเก็บไม่ได้ด้วยเก้าอี้ก็มาทำเชื้อเพลิงนะประมาณนี้ อัปเดตใหม่ก็จะมีแค่นี้นะครับ อันนี้ผมก็จะเอาชุดเกราะไปทดลองยิงดูนะครับ อันนี้ผมก็มาถึงที่รถไฟนะผมก็จะทำการยิงที่หัวดูนะครับก็ติดเหล็กนะ อันนี้โอ้ยนอนเดี๋ยวค่อยทดลองยิงเอาก็ได้ครับทุกคน นี่ครับนี่ครับยิงที่คอก็ยิงไม่ได้ครับติดเกราะนะ ยิงที่ไหล่ก็ยิงไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวไปที่หมู่บ้านเลยนะ เติมเชื้อเพลิงไปส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคนก็ มีซอมบี้ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูที่หมู่บ้านกันเลยนะทุกคนนะ แล้วก็จะมีหมู่บ้านร้างด้วยใช่ไหมก็ ผมมาเล่นก่อนแล้วนะผมก็เลยรู้นะว่ามีหมู่บ้านร้างแล้วนะ หมู่บ้านร้างก็อาจจะมีแต่ธนบัตรแล้วก็เนื้อเรื่องนิดหน่อยนะครับ แต่ผมตายซะก่อนนะผมเลยไม่ได้ ดูนะผม โอเคแล้วผมก็มาถึงหมู่บ้านนะก็มีเสียงเพลงนิดหน่อยแล้วทุกคน ถ้า คลิปนี้ไม่ออกก็นั่นแหละก็รู้ๆกันอยู่นะครับเพราะว่าน่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับโอเคนะผมก็ ทำคลิปสำรองไว้นะแต่ว่า ถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์ผมก็อาจจะไม่ ได้ลงคลิปสำรองไว้นะครับโอเคนะไป เดี๋ยวดูกันเลยนะตอนนี้ก็เป็นคืน werewolf เนาะ รู้สึกว่าก็ตีหลายรอบเลยนะผม โอเคนะผมเดี๋ยวไปรอตอนเช้าแล้วทุกคนไม่มีอะไรมากหรอกก็ตี werewolf กับพวกซอมบี้นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีเหลือ werewolf อยู่นะผม werewolf ตัวนี้น่าจะวิ่งมานะเพราะว่ามันยังไม่ตายเลยนะแสดงว่าน่าจะวิ่งมานะตัวนี้ ก็ตีเอาไว้นะครับอยู่บนหลังคาเนี่ยตีต่อไปนะครับ รู้สึกตีหลายครั้งมานะโหมด hardcore ตีธรรมดาก็ถ้าโหมดธรรมดาก็ไม่ได้เยอะนะครับ นี่ก็มีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยากจะทำเป็นเชื้อเพลิงนะแต่ว่า นี่เงินในเกมน่าจะมีค่าสุดแล้วตอนนี้เพราะว่าใน map นะครับ ในเกมตอนนี้ ก็คือโหมด hardcore จะหายากขึ้นนะ เพราะว่าธนาคารผมหมู่บ้านแรกผมไม่เห็น drop ทองนะครับแล้วก็ไม่มีธนบัตรด้วยนะ ผมก็งงเหมือนกันว่ามันไม่ drop นะครับ เดี๋ยวไปสำรวจหมู่บ้านกันเลยครับทุกคน เดี๋ยวค่อยทยอยสำรวจไปนะครับเพราะว่า มันตีแรงมากเลยอะ ยิงแขนก็หนึ่งนัดไม่ตายนะครับ เมื่อกี้ ไม่มีเลยครับผมตีโคตรแรงครับผม hardcore หายครึ่งหลอดละ โคตรแรงนะทุกคนใครจะเล่นก็ยิงหัวแม่นๆหน่อยนะ ผมบอกเลย ยิงหัวแม่นๆนะผมที่อยากจะฆ่ามันแบบรวดเร็วนะ โอ้ย ในโทรศัพท์ก็อาจจะยิงยากนิดหน่อยนะทุกคนถ้าไม่เล่นจนชินแล้วอะ นี่ผมก็ไม่ได้เล่นมา2 วันแล้วมั้งเนี่ยไม่ใช่1 วันดิ ไม่ ก็เมื่อคืนผมก็ไม่ค่อยได้เล่นครับ เมื่อคืนผมก็ได้เล่นแหละมั้ง ได้เล่นแป๊บเดียวแหละเพราะว่าผมต้องผ่านนะผม ไม่ก็ได้เล่นแหละทุกคนแต่ก็ไม่ได้เล่นเยอะนะครับเล่นประมาณ2มั้ง แล้วก็มีการบิดกันนิดหน่อยนะผมก็ ไม่มีอะไรมากหรอกเล่นกับคนอื่นเขาแบบนี้แหละ ไม่ได้เล่นกับเพื่อนเนาะเล่นเซิร์ฟส่วนรวมเอา ก็ พาทุกคนฟาร์มเงินแดงแหละแต่ว่า ก็มีอยู่2 คนนะแต่ว่าเขากดออกแล้ว แล้วหลังจากนั้นผมก็เด้งออกนะครับก็งงนะ โอ้ยจะฟาร์มเงินแดงชิวๆนิดหน่อยแหละ ตอนนี้นะผมถ้าใครฟาร์มเงินแดงไปตอนนี้ก็ไม่ใช่ ฟาร์มเงินแดงตอนที่ยังไม่อัปเดตนะทุกคนนะอัปเดตนี้นะบอกเลยว่าดีมากเลยนะ ฟาร์มตอนนี้คือไม่ยากนะ เท่าที่ผมดูจากธนาคารนะทุกคน เลยนะทยอยสำรวจกันเลย ตอนนี้ก็นี่นะผม หมู่บ้านก็จะมีแบงค์อยู่ประมาณ2แบงค์มั้ง ถ้าไม่2ก็1แบงค์นะครับตามบ้านนะ ของหมู่บ้านหนึ่งนะเดี๋ยว ในหมู่ hardcore นะอย่าลืม แล้วรู้สึกว่าจะมีอะไรสักอย่างนะใหม่เลยนะ ตอนนี้ก่อนที่ผมจะอัดคลิปผมก็ทำการดู YouTube นิดหน่อยนะผม ก็เห็นมีสถานที่ใหม่นะผม มีอะไรให้ทำใหม่นะ คือประมาณนี้แล้วก็มีเนื้อเรื่องครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องที่ผมไปสำรวจมาแล้วนะมีอยู่2ฉบับนะครับแต่ว่ายังไม่ได้อ่านนะ น่าจะทำให้ปกคลิปใช่ไหมไม่รู้ต้องรอดูแล้ว เนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็แค่สำรวจหมู่บ้านนิดหน่อยนะ อันนี้ผมก็เอายามาเพิ่มเรื่อยนะผม รู้สึกว่ายาตอนนี้สำคัญนะเพราะว่าไม่ ตีแรงมากเลยนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวไปที่ธนาคารแล้วกันนะครับผมเพราะว่าไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ผมเข้ามาที่โบสถ์นะก็เห็นแค่น้ำมันศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแล้วก็น้ำมันศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะก็ชื่อขวดมันเรียกแบบนี้ แล้วผมก็โอ้ยท่าเดินก็ รู้สึกว่าหมู่บ้านจะถือแบบจะเดินแบบไม่ธรรมดานะครับผมเดินแบบ เอาแขนมาชิดนะก็ เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะทุกคนแต่มันก็ไม่ ธรรมดาผมชอบมากกว่านะอันนี้ก็จะมีการหมุนด้วยนะครับผมแต่ผมไม่ได้ใช้หรอก จำรหัสนิดหน่อยแล้วทุกคนก็ง่ายมากนี่นะผมรอดูเลยนะว่าไม่มีทองนะ หรือว่าผมโชคร้ายเองก็ไม่รู้นะโหมด hardcore เนี่ย รู้สึกว่า rate drop ธนบัตรจะดีมากนะแต่ว่าไม่มีเฉยเลย ผมแนะนำนะว่าใครจะเล่น hardcore นะเล่นกับเพื่อนนะหรือว่าเซิร์ฟส่วนรวมดีกว่าทุกคน ดูความ เกลือของมันนี่สิ แล้วก็ พวกซอมบี้มันตีแรงมากนะเตรียมเพื่อนอะไรมาชุบคุณด้วยก็ดีนะ ว่าแม่งตีแรงมากเลย ตอนนี้อัปเดตมาก็ยังไม่มีอาชีพใหม่แล้วทุกคน อาชีพมันเดิมๆเลย งั้นผมก็ คลิปนี้ก็มาสำรวจอัปเดตแค่นั้นเองนะผมไม่ได้มาไอ้นี่เยอะๆนะครับ อันนี้ก็เก็บไปเติมเชื้อเพลิงเนาะ เดี๋ยวไป ตอน ถึงฐานเลยแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วตอนนี้คืนก็คือฝนตกนะผมก็ไม่ได้กลัวละ เพราะมีเสาล่อฟ้านะครับทุกคน ก็ถ้ามีเสาล่อฟ้าจะดีมากนะรู้สึกว่าโหมด hardcore รู้สึกว่ามันจะผ่าบ่อยขึ้นนะ รู้สึกอย่างนั้นเลยอะ แล้วมันก็จะผ่าใกล้ตัวคุณเยอะขึ้นด้วยนะ แต่ตอนนี้น่าจะลงเสาไฟมากกว่านะครับ นี่นะ ดูดิทุกคนหาเงินได้น้อยมากนะ ถ้าเล่นกับเพื่อนก็น่าจะต้องแย่งเงินกันหน่อยแหละ แต่ถ้าเล่นกันเป็นทีมมันจะดีมากๆเลยทุกคนเล่นกับเพื่อนอะ มันช่วยกันยิงได้นะช่วยกันฆ่านะครับผมแล้วก็สามารถมีคนชุบให้คุณด้วยนะ แม่งโหดจัดเลยตอนเนี้ย อัปเดตมานี่โคตรโหดเลยทุกคน โปรโมทแค่นี้จริงๆแหละแม่งโหดจริง แต่ว่าผมไม่ได้เล่นนานหรอกเพราะว่าผมตายนะครับ ตายเพราะอะไรไม่ดูเอาแล้วกันนะ โอเคนะผม ตอนนี้อาชีพชีวิตรอดก็น่าจะไม่ได้ดีที่สุดในตอนนี้นะครับทุกคน ดีที่สุดในการ เล่นโหมด hardcore นะคุณ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้โดน nerf หรือเปล่านะ สังเกตนะผมมีอะไรลงดินไปหรือเปล่าอ่ะ นี่ผมซื้อหมวกมาใส่นะครับหันหน้ามาทีนึง ฮะ มันมีอันนึงจมไปแล้วฮะทุกคน โอ้โห อะไรเนี่ยแกยังไม่แก้ bug กันอีกเหรอ bug นี่ผมโดนอีกแล้วโดนตลอดเลยมั้ง โอเคนะผมไม่มีอะไรมากเลยก็ bug นั่นแหละ bug เดิมๆนะครับโอเคไป เดี๋ยวประกอบอะไรรถก่อนแล้วกันทุกคน โอเคครับแล้วก็ไป กลับรถแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนนี้มีเจออะไรดีๆแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับอัปเดตนี้นะ ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ประกอบรถเฉยๆผมก็มาถึงแล้วผมก็เห็นหมู่บ้านร้างนะทุกคน อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาว่าลืมเกมนี้ แล้วผมก็แถวนู้นเลยนะ ผมซูมไม่ได้แล้วกันนะไม่ใช่คอมนะซูมไม่ได้โอเคช่างเถอะ แต่ว่าตัดไปซูมได้เหมือนเดิมนะแต่ว่าขี้เกียจทำเนาะ แล้วผมก็รอตอนเช้าแล้วกันนะครับตอนนี้มันใกล้มืดแล้ว อันนี้ก็อัดคลิปมาได้กี่นาทีไม่รู้ รู้สึกว่าจะโดนไฟแล้วโดน damage ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ผมยืนใกล้ไฟแล้วลด เลือดมันจะลดนิดหน่อยนะทุกคนแค่นิดเดียวนิดนะ รู้ใช่หรือเปล่านะครับแต่มันลดน้อยมากเลยอะ ไม่รู้ว่าคือซอมบี้นะครับทุกคน เดี๋ยวไปสำรวจตอนเช้าเลยแล้วกันนะครับ ผมก็ได้ทำการมาถึงหมู่บ้านแล้วทุกคนนะก็ มีโบสถ์แล้วก็มีบ้านอะไรนิดหน่อยนะผมแล้วก็ชื่อเมืองนะ อ่านไม่ออกอะ เดี๋ยวก็ให้มาแปลเอาก็ได้มั้ง หรือว่าคนจะบอกใต้คอมเมนต์ผมได้นะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก โอเคนะผมนี่ เอ๊ะ ทำไมธนบัตรมันดูบั๊กๆอย่างนั้นทุกคน ตอนอัดคลิปมันยังปกติอยู่เลยไม่ใช่เหรอเฮ้ยตอนเล่นมันปกติมากนะทุกคน นี่นะผมก็จะมีโน้ตด้วยนะเนื้อเรื่องนะทุกคนแต่ผมไม่ได้ถ่ายรูปมา ไม่รู้ว่าได้ออกคลิปหรือเปล่าตอนนี้ ผมไม่ได้ถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยดิผมตายกันพอดีนะ โอ้สุดยอดเลยอะ เดี๋ยวทุกคนก็รู้เลยไงตายเพราะอะไรอะดูจนจบนะทุกคน ใครที่ดูถึงตอนนี้ก็ดีมากแล้วนะทุกคน11 นาทีแล้วใช่ไหมอะคลิปเนี้ย จริงคลิปนี้อัดประมาณ38 นาทีนะทุกคนนะแต่ว่าตัดนิดหน่อยแหละ ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปอะผมแค่มาสำรวจอัปเดตเฉยๆ ผมไม่ได้มาสำรวจอัปเดต ผมไม่ได้มาเล่นแบบนี้เฉยๆนะทุกคน นี่ผมไม่ค่อยอัดคลิปแบบนี้หรอกเพราะว่ามันยาวนะทุกคน มันเล่นยาวอะมันนานอะ ผมมันจะไปตัดคลิปแบบอื่นมากกว่า โอเคนะผมประมาณนี้ ก็มีไฟเล็กน้อยนะทุกคน หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านร้างเลยนะ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับทุกคนมีธนบัตรนะครับแล้วก็มีโน้ตนิดหน่อย น่าจะเป็นเนื้อเรื่อง อัปเดตต่ออัปเดตหน้านั่นเองนะครับนี่ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันทำอะไรได้นะ แต่น่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่เอาไว้ทำ quest ทำภารกิจอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะหมดเล็กน้อยนะครับ โอเคไม่มีอะไรมาก แล้วก็มีโน้ตนะครับทุกคน นี่ไม่ได้จะได้ถ่ายไว้แหละ อันนี้มีธนบัตรนะครับ อันนี้บ้านหลังนึงก็จะมีอย่างละหนึ่งนะครับทุกคน มีบ้านกี่หลังก็น่าจะได้เท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเก็บโน้ตไป ถ่ายอัปเดตนะทุกคนแต่ว่า ผมตายก่อนนะไม่ได้ถ่ายอัปเดตนะ แล้วจะเอาไปแปลแล้วแหละ ไปอ่านแล้วทุกคนแต่ว่า ลืมถ่ายรูปไว้ โอเคนะผมเดี๋ยวไปถึง ไปตอนที่ ถึงตอนที่แบบสำคัญแล้วเกี่ยวกับอัปเดตนะทุกคน ว่าไม่มีอะไรมากแล้วตอนนี้เดินกลับรถไฟนะรู้สึกว่าทางไกลมากเลยนะ แล้วตอนนี้ระหว่างที่ผมขี่รถไฟมาผมก็เห็นก้อนแปลกๆนะทุกคนก้อนทองนะ แล้วก็มีคาร์บอยนิดหน่อยนะก็ยิงไปแล้วผมแม่นอยู่ แล้วผมก็อันนี้ก็สามารถใช้ TNT ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ผมมีแค่ขวานผมเลยทุบไปนะครับ pickaxe น่าจะทุบไวขึ้นนิดหน่อยนะทุกคนแต่ขวานก็น่าจะทุบเหมือนกันนะแต่อาจจะนานกว่า ตอนนี้ skill นักขุดเหมืองน่าจะสำคัญแล้วล่ะ รู้สึกว่าอัปเดตนี้ก็ จะเป็นประมาณแบบว่า skill พวกขุดเหมืองนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ พวกเนื้อเรื่องนะ แล้วก็เงินแดงนิดหน่อยนะทุกคน น่าจะ drop ง่ายขึ้นแหละน่าจะมี rate drop ได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นโหมด hardcore อย่างเดียวหรือเปล่านะ ที่ rate drop ดีขึ้นนะครับ โอเคนะมาทุบต่อแล้วทุบต่อ ผมไม่เร่ง speed แล้วนั่นแหละเพราะมันไม่ได้ขุดนานนะนี่ครับผมก็มีทองนะ ทองก้อนนะผมทองดิบนั่นเอง แล้วก็ก้อนหินนะผมไม่รู้เอาไปขายดูแล้วกัน ได้หลายบาทนะแต่ผมไม่ได้เอาไปขายผมตาย พูดซ้ำหลายรอบทำไมเนี่ย เดี๋ยวทุกคนไปรอดูตอนตายเลยนะ ก็สุดยอดเลยอะ เนี่ยคืนนี้ก็ เป็นคืนฝนตกใช่ไหมใช่แหละ โอ้โหไม่คือฝนตกนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคก็วางของนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปตอนนี้ถึงหมู่บ้านเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงรถไฟแล้วผมก็วิ่งออกจากรถไฟเฉยเลยอะอะไรอะ แล้วผมก็ขึ้นไม่ได้ผมก็เข้าไม่ได้ด้วยไง โอ้ซอมบี้มันตีแรงมากเลยทุกคนเห็นมีหลายตัวด้วย ผมขึ้นไม่ทันผมน่าจะตายแล้วทุกคน แต่ผมก็จะตายแล้วแหละโอ้ ผมลืมพูดไปเลยว่า รู้สึกว่าสายฟ้าจะทำกับ damage พวกนี้ได้ใช่ไหม ก็น่าจะทำ damage กับม้าได้หรือว่าพวกนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันนะทุกคน ก็แหละ ก็น่าจะปกติแล้วมั้งทุกคน อันนี้ผมมีน้ำมันงูกับยาแล้วผมแต่ว่าตอนนั้นผมไม่ใช้แล้ว อะไรนี้ก็เป็นสาเหตุที่ผมตายนะ ทำไมผมไม่ใช้น้ำมันงูไม่รู้ โคตรแรงเลยนะ วิ่งใกล้โคตรแรงนะ โอเคผมไป เป็นตอนมืดนะแล้วคือมันเยอะนะครับ ผมรีบร้อนไง ผมคิดว่ามันไม่มีอะไรหรอก ดูครับทุกคน ผมประมาทเกินไปว่ะโอเคถ้าผม ใครดูจนจบก็ขอบคุณมากเลยนะผมเดี๋ยวไปละบายครับเป็นการตายที่เซ็งมากเลย